สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 20 กันเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงระบบลีกนะครับ เราจะมาเจาะลึกลงลึกเรื่องเกี่ยวกับลีกกันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีเพื่อนๆน้องๆถามกันมาเยอะนะครับ ว่าออกลีกยังไงสมัครลีกยังไง ลีกมีผลกับเกมเล่นยังไงก็คือเล่นอย่างไรมีกี่หมวดมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงลึกกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีลีกอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการออกลีกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะออกลีกให้ดูเลยนะครับ การที่เราจะออกลีกนั้นๆนะครับ ก็คือเราต้องกดที่ตัวฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วก็กดที่ตัว Abandon League นะครับ นะ confirm ครับ ก็บอกว่าเราจะออกลีกแล้วนะครับ เมื่อเราออกลีกมานะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ ก็คือหน้าแรกเลยนะครับนี่ลีกมันจะไม่มีบอกนะครับ ตัวลีกนะครับ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจเพื่อให้เราสมัครลีกนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่การสมัครลีกนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราดูหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ มีหลาย ๆ อันเลยนะครับ อันแรกนะครับ Advanced Search นะครับ ก็คือหมายถึงเราจะ search นะครับ ว่าลีกต้องการลีกอะไรของอะไรนะครับ Recommend นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ส่วน Create ก็คือการสร้างลีกของตัวเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าเราจะสมัครลีก มันก็ขึ้นมานะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของลีกนะครับ เห็นไหมครับ ลีกมีของหลายประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่มีแล้วแต่สัญลักษณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ เราต้องการที่เราจะสมัครลีกนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สมมุติว่าผมดูที่อันนี้ก่อนนะครับ มาดูที่อันแรกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปซีรีส์ A นะครับ เขาชื่อซีรีส์ A นะครับ ก็เขียนว่า Member นะครับ Member นี่ก็คือว่าจำนวนสมาชิกของลีกเขานะครับ 11/32 ก็แปลว่าลีกนี้มีคนอยู่แค่ 11 คนนะครับ แล้วเขาจะเขียนว่า AVG OVR 74 นั่นแปลว่าเขาจำกัดว่าเราจะต้องมี OVR 74 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะ ตรงตามเงื่อนไขที่เขาจะรับนะครับ AVG level ก็คือ 9 นี่ก็คือว่าเราจะต้องมีเลเวล 9 ขึ้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองจอยให้ดู1ลีกครับ อย่าง กดดูก่อนวิวก่อนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะขอดูลีกเขาก่อนนะครับลีกเขามีจำนวนคนแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะขอเข้าลีกกับเขานี่คือเราจอยได้เลย คืออันเนี้ยเขาไม่ได้ปิดกั้นนะครับ คือเขาเปิด open ซึ่งเราสามารถจะจอยเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเราจอยเข้าไปปุ๊บเราจะเข้าไปอยู่ในลีกได้เลย โดยที่ว่า เราไม่ต้องส่งใบสมัครอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมกดมาดูที่ทัวร์นาเมนต์แปลว่าเขาไม่ได้กดได้เตะทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเขาไม่ได้เตะทัวร์นาเมนต์ซึ่งถ้าเป็นลีกแบบนี้ไม่เตะทัวร์นาเมนต์เราก็ไม่ควรที่จะอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการเตะลีกทุกวันนะครับ ทีนี้เราก็จะออกลีกอีกครับ ทีนี้เราก็จะต้องการ ที่จะเจอหาลีกนะครับ เราก็จะไป search นะครับเราก็จะ search เราเรียก location ประเทศไทยนะครับ ทีนี้เราก็จะ search นะครับ กด continue มันก็จะขึ้นมาซึ่งเป็นลีกของคนไทยนะครับ เพราะเราเลือก location ประเทศไทยนะครับ ทีนี้เราต้องการจะสมัครนะครับ สมมุติว่าเราจะสมัคร อันนี้นะครับ เห็นไทยลีกไหมครับ ช่องแรกนี้นะครับ มันเขียนว่า view กับ apply นะครับ ก็คือว่าการที่เราจะสมัครเราจะต้องส่งใบสมัครก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเขียนคำว่า join อย่างสงกรานต์อันที่ 2 นี้นะครับ ข้อกำหนด AVR OVR 111 นะครับ ต้องมีเลเวล 55 นักเตะ member ของเขามี 29 คนสามารถจอยได้เลย เราลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือเราเข้าลีกเขาแล้วนะครับ ก็คือ ก็ดูทัวร์นาเมนต์ เขาก็ไม่ได้เตะนะครับ ไม่ได้กดสตาร์ททัวร์นาเมนต์นะครับ ก็ คงอาจจะยังรอหรือเปล่า หรือว่าหัวลีกยังไม่มากดให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าลีกเขาระดับนี้น่าจะเตะลีกบ่อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้ก็คือ การเข้าลีกก็คือเข้าได้แล้วนะครับ เหล่านี้เรามาดูลีกที่ เราต้องการส่งใบสมัคร หมายถึงลีกที่เราจะต้องสมัครเข้าไปนะครับ เราก็รอเพื่อ ให้หัวลีกมาตอบรับนะครับ ผมจะลองสมัครไปที่ไทยลีกนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เขียนนะครับ ตัวหนังสือไปเลยนะครับ ว่าเราจะเขียนว่าอะไร อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องพิมพ์ไปเลยนะครับว่า Hello I am Thailand นะครับ แปลว่าเราจะบอกเขาว่าเราเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ พอส่งไปปุ๊บ เหล่านี้เราก็ต้องรอผลตอบรับนะครับ ว่าเขาจะตอบรับกลับมาไหมนะครับ พอถ้าเขาตอบรับมาก็แปลว่าเราก็ได้เข้าอยู่ในลีกเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ตอบรับเขาอาจจะ cancel มาก็คือไม่ได้อยู่นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าเราไม่อยากที่เราจะอยู่ลีกกับใครเลยนะครับ เราต้องการจะสร้างลีกของตัวเองนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ต้องยุ่งกับใครนะครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ตัวที่ create league นะครับ ทีนี้ เราก็จะเขาก็ให้เราเลือกโลโก้นะครับลีกโลโก้ เราก็เลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาโลโก้แบบไหนดีนะครับ จะเป็นโลโก้ประเทศไทยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นโลโก้ตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับ ดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นโลโก้แบบไหนดี ถ้าผมเลือกโลโก้ประเทศไทยไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับ เดี๋ยวหาประเทศไทยสักครู่นะครับ ประเทศไทยอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ League Name นะครับ League Name ก็คือการใส่ชื่อนั่นเองนะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นลีกว่าอะไรดีนะครับ ผมจะตั้งชื่อลีกของผมว่า FIFA Mobile Holic Thailand นะครับ นี่นะครับ FIFA Mobile Holic Thailand นะครับ ถามว่า FIFA Mobile Holic Thailand แปลว่าอะไร Holic แปลว่าเสพติดนะครับ ถ้ามันไปอยู่กับคำถ้ามันไปอยู่ต่อท้ายคำว่าอะไร แปลว่ามันเสพติดสิ่งนั้นนะครับ FIFA Mobile Holic Thailand ก็แปลว่าเราเสพติด FIFA Mobile นะครับ ทีนี้จบแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ มันเขียนว่า description นะครับ ก็คือคำอธิบายนะครับ เราจะอธิบายว่าอะไรดี แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ FIFA Mobile Thailand แล้วกันนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องใส่ว่าอะไรนะครับ ลงมาอันข้างล่างนะครับ League Privacy นะครับ มันก็จะมี Open นะครับ มีหลายอย่างเลย Open ก็คือหมายถึงเปิด เปิดก็หมายถึงความว่า เปิดจอยครับ ใครๆก็เปิดเข้ามาดูได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าเลือกเป็นอีกอันนึงนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ มันก็คือเราต้องส่งใบสมัครนะครับ ถ้าเป็น private นะ private ก็คืออันนี้เป็น private แปลว่าเราสามารถคือหัวลีกจะเป็นคนเชิญให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในลีกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีการรับนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นส่งใบสมัครละกันนะครับ location ผมเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลงมานะครับที่มันเขียนว่า require fan ก็คือเราสามารถตั้งค่ากำหนดได้นะครับ ว่าเราจะเอาค่าแฟนเท่าไหร่ require level ครับ level ว่ากำหนดว่าเราจะเอาค่านักเตะต้องมี level เท่าไหร่นะครับ require rating ก็คือหมายถึง rating นะครับ อันนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เงิน 5,000 นะครับ เพื่อจะสร้างลีกขึ้นมานะครับ ก็ผมก็เคยได้คุยกับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ใน YouTube นะครับน้องๆที่อยู่ใน YouTube ก็แนะนำบอกว่าพี่ผมอยากอยู่ลีกผมไม่มีลีกอยู่เลยครับ ชวนผมออกมาอยู่ลีกด้วยกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาทำลองมาทำลีกดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆได้ดูแล้วก็จำชื่อไปแล้วก็ส่งมาเลยนะครับ ผมก็พร้อมที่จะรับนะครับ อันนี้ชื่อลีกของผมก็คือ FIFA Mobile Holic Thailand นะครับ ครับ อันนี้ผมก็สร้างลีกขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ลีกผมมีคนเดียวเองนะครับ ก็รอเพื่อนๆมาครับว่าจะส่ง มาหรือเปล่าว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ก็รอดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ เมื่อเราเข้าอยู่ในลีกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ มองดูที่มุมซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีบอกว่าชื่อลีกชื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ลีก FIFA Mobile Thailand นะครับ ก็มันก็จะมีเขียนว่า 32/32 Member ก็แปลว่าลีกตอนนี้มันอยู่มี 32 คนเต็มนะครับ ส่วนขยับถัดมามันเขียนว่า league rank นะครับ league rank ก็หมายความว่าอันดับของ league rank นะครับ ว่าอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายมันเขียนว่าแฟนก็คือจำนวนแฟนนั่นเองนะครับ มองดูลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับสำหรับรายชื่อของนักสมาชิกในลีกนะครับ ตรงที่เขียนว่า Member ข้างบนนะครับ ที่มันเขียนว่า Most Fan นี่ก็คือว่ามันก็จะเรียงตาม แฟนนะครับ ถ้าเป็น High Age Level นะครับ มันก็จะเรียงตาม level ของผู้เล่นนั่นเองนะครับ สมาชิกในลีกนะครับ แล้วก็ถ้าเรียงตามทีม OVR นะครับ เขาก็จะเรียงว่าใคร OVR เยอะสุดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ <coughs> มันก็จะเป็น Championship Rank นะครับ นั่นก็หมายความว่า ใครที่ได้เป็นแชมป์ของ rank ของ เตะแชมเปี้ยนชิพชนะนะครับ เป็นแชมเปี้ยนนะครับ เขาก็จะเรียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับแชมเปี้ยนชิพเราจะไปพูดกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้มองดูนะครับ ขยับถัดมานะครับ League line up นะครับ มันก็คือว่ามันสามารถให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอา line up ไหนใช้สำหรับเล่นลีกนั้นๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีหลาย line up เราก็จะเลือกได้แค่ลีกเดียวนะครับ line up เดียวนะครับ ไว้สำหรับเล่น หมวด ไอ ลีกนี้นะครับ ตรงขยับถัดมานะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนี่นะครับ มันจะเขียนว่า manage member นะครับ ก็คือถ้ากดเข้าไปดูมันก็จะมีรายละเอียด ของสมาชิกในลีกนะครับ อีกอันนึง Abandon League ก็คือตัวออกลีกนั่นเองนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ผมให้ดูที่ Leaderboard ก่อนนะครับ Leaderboard นี้มันก็จะให้เราดูมาลักษณะเหมือนแบบว่าลีกของใครที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ลีกอันดับหนึ่งของโลกก็ United Collection นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นลีกของประเทศอะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นลีกของประเทศอะไรนะครับ แต่ก็คืออันดับ rank อยู่ที่1เลยนะครับ สำหรับลีกที่ผมอยู่อันนี้มันก็อยู่ที่ 3,515 นะครับ ลงมาดูอีกอันนึง reward นะครับ อันนี้ก็คือ ตัว perk นั่นเองนะครับ ที่เขาจะโอนมาแบบว่าเวลาค่าได้ค่า perk แล้วก็เอามาอัพตารางเคมีอันนี้ที่ผมเคยทำไปในคลิป เคมีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเจาะลึกเรื่องทัวร์นาเมนต์กันนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ตอนนี้หัวลีกเขาก็ได้กด เล่นทัวร์นาเมนต์ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มี2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งของเรานั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ ในการเล่นของเขานะครับ มันจะเขียนว่า3 เล็บ3เล็บนี่ก็คือหมายความว่า เขาให้เราเล่นได้แค่3ตานะครับ ก็ต้องอย่างที่เข้าใจกันนะครับ ว่าทัวร์นาเมนต์อันนี้มันเป็นการเตะแบบ VSA Attack นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น VSA Attack แบบ 45 ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งเกมนะครับ 45 นาทีนะครับ ว่าเรายิงได้ทั้งหมดกี่ประตูนะครับ ก็มีโอกาสให้เราเตะ 3 ครั้ง ให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเตะ กับ Overall เท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากๆเขาก็จะเลือก Overall ที่น้อยกว่านะครับ หรือว่าไม่ให้เกินนะครับ เพราะว่ามันก็จะเล่นลำบากถ้าเกิดเตะกับ Overall เยอะนะครับ อย่างดูอย่างคนนี้นะครับ คนที่ชื่อแบ็คนะครับ อันนี้เตะไปครบไปแล้ว3เล็บนะครับ เขายิงได้ทั้งหมด 42 ประตูนะครับ มันก็จะรวมกันทั้งหมดนะครับ พอเตะครบ คนสุดท้ายนี้เตะได้ 28 นะครับ เห็นไหมครับ เตะไปแล้ว 3 ครั้งนะครับ เราก็จะเขาดูคะแนนที่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ทีมลีกที่ผมอยู่เตะได้ 556 ประตูแล้วนะครับ ฝั่งเขานั้นเตะไป 512 แล้วนะครับ ส่วนระยะเวลาในการเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับ มันก็มีเวลาทั้งหมด 1 วันนะครับ มันก็จะรีทุกวันนะครับ พอจบ 1 วัน คนที่เป็นหัวลีกเขาก็จะกดสตาร์ทใหม่นะครับ ทีนี้มันก็จะได้รับตัว perk ทุกวันนะครับ เพื่อเอาไปอัพเคมีนั่นเองนะครับ ขยับถัดมาอันล่าเป็นแชทนะครับ ก็คืออันนี้ส่งคุยกันนะครับ อันนี้ในลีกนะครับ ก็คือส่งคุยกันในลีกตัวเองนะครับ ทีนี้ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับระบบลีกนะครับ อันนี้ก็ที่ผมย้ำหนักย้ำหนาว่าควรจะเตะลีกทุกวันนะครับ เพื่อจะได้ค่า perk นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในหมวดแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะครับ สำหรับหมวดแชมเปี้ยนชิพนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ผมมาอยู่ลีกนี้ผมก็ยังไม่ได้เตะเลยนะครับ เพราะว่าหัวลีกเขาไม่ได้สตาร์ทแชมเปี้ยนชิพนะครับ แต่มันก็จะมีตารางอยู่นะครับ ที่เขาเคยเล่นมานะครับ พอเข้ามาถ้าเกิดถ้าเขากดสตาร์ทแชมเปี้ยนชิพมันก็จะเป็นรูปในลักษณะแบบนี้นะครับ มันเป็นการเตะแบบ VSA Attack เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น VSA Attack เฉพาะในลีกของตัวเองนะครับ ก็คือเหมือนประมาณแบบว่าเตะกันเองในลีกนะครับ ก็ประลองฝีมือกันอย่างนั้นเองนะครับ ผมว่าหมวดนี้ ถ้าต่อไปข้างหน้ามันพัฒนากลายเป็นแบบเตะแบบ head to head ได้มันก็คงจะดีนะครับ มันก็น่าจะสนุกดีนะครับ ก็เตะ head to head กันในลีกของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันพัฒนาต่อไปแบบนั้นมันก็คงจะดีนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพัฒนาหรือเปล่า ส่วนของรางวัลอันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เตะนานแล้ว มันน่าจะเป็นเงินคอยมั้งครับจำได้แต่คงไม่เยอะเท่าไหร่มั้งครับ สำหรับคนที่ได้แชมป์นะครับ มันก็จะสามารถตั้งได้นะครับ ให้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ Championship Rank นะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ได้แชมป์นะครับ ก็สมมติก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบลีกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ